เต้น <laughs> ไป นี่ค่ะเรามาอันใหม่ ร้านไฮ
ค่ะวันนี้ทางร้านเราจะเปิดร้านน้ำจิ้มแค่บาร์เดียวก่อนนะคะจะเป็นบาร์นี้นะคะ
ครับ
เพียงค่าบริการเพิ่มท่านละ45 บาทสามารถตักได้เรื่อยๆค่ะส่วนอาหารทานเล่นบนบาร์นี้สามารถตักทานได้เลยมีจะบริการฟรี
อ๋อ บาร์นี่คือตักได้เรื่อยๆเหรอใช่ไหมเป้เหรอ
ใช่ ค่ะ โต๊ะคุณลูกค้าจะอยู่โซนริมหน้าต่าง
ได้
เป็นโต๊ะที่56นะคะ
นี่ค่ะ มาเดี๋ยวเราจะสั่งก่อน
สามารถเลือกหม้อน้ำซุปได้เลยนะคะ แล้วลูกค้าที่
ร้านนี้มีโชว์ด้วยนะคะ เปิดประสบการณ์ใหม่ สุดยอด นี่นะคะเมนู ก็มีหลากหลายมาก
อืม
เราจะเอาอะไรดี มีโกเบเกียงเนื้อติดมัน
เอาหมูหมู
หมูเนอะหมูสามชั้นสไลด์ สันคอหมูสไลด์ นะ
ได้
เอาจานเล็กจานใหญ่อะจานใหญ่ไปเลยแล้วกัน
เอาได้
138แล้วสันคอหมูอะ หรือว่าจะเอาหมูสามชั้นสไลด์จานเล็ก
จานเล็กเอาสันคอหมูกินก็ได้ เป็นร้านลับเหรอร้านลับ
นี่นะคะ ซุปต้มยำกับซุปเห็ด
ของน้องทานไข่ตุ๋นได้ไหมคะ เรามีไข่ตุ๋นบริการฟรีค่ะไข่ตุ๋นน้ำจิ้ม
ได้ กำลังคิดอยู่เลยว่าลูกจะกินอะไร
มีออเดอร์ให้เลยค่ะระหว่างนี้ลูกค้าสามารถเดินตักน้ำจิ้มเองได้เลยนะคะทานที่อยู่ด้านนี้นะคะ จะเป็นรีวิวนะคะท่านละ45 บาทเนาะสามารถตักได้นะเราจะคิดเป็นหัวนะคะท่านละ45 บาท
จ้ะ
อ๋อเป็นน้ำจิ้มเหรอน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มและทุกอย่างในนั้นตักได้หมดเลยใช่ไหม
น้ำจิ้มแบบเครื่องเคียงใช่ไหม
เด็กคิดป่ะเด็กไม่คิดเนาะ
เด็กไม่คิดค่ะ
นี่นะคะ เขามีสูตรด้วยสุดยอดเลย อันนี้ refill คนละ45 บาทน้ำจิ้มนะคะ เราจะเอาน้ำจิ้มอะไรเราก็ตักไปเลยตักโลด นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวขอตัวตักก่อนนะ
นี่หนูกินนี้
ตอนนี้เราก็สั่งอาหารมาแล้วนะคะ หลายอย่างมากเลยปึ๊บนี่ เราสั่งมาทั้งหมด
อ๋อไม่กินหมู
ไม่กินเหรอคะ ไม่เป็นไร นี่เราก็สั่งมาแล้ว เราก็สั่งมา2น้ำ เดี๋ยวเราจะเริ่มกินแล้ว เพราะเราหิวละ
นี่ช้อนเด็ก
นี่เห็นไหมคะ เขามีแบบผ้ากันเปื้อนให้ด้วย ไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างคะ อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยนะ ทำมาโอเคมากเลย เดี๋ยวเรามาดูว่ามื้อนี้เท่าไหร่ แต่ว่าเราขอกินด้วย ก็อร่อยแล้วก็แบบ
ฟังที่ตั้นพูดเลยนะ
โอเคดีอ่ะ ดูยังจดใจจ่อ
ทำไมมันเขาอ่ะเขาอ่ะ
<laughs>
พี่เขาเป็น
และตอนนี้นะคะ พวกเราก็กินหมดเรียบร้อยแล้ว เยอะมากอ่ะ กินหมูไป3จานอ่ะ มา2คน ส่วนมินอานั้นก็ไม่อยากให้กินไอติมหรอก แต่ก็ ต้องให้เขาอ่ะ เพราะเขาเห็นเรากินเราเขาก็อยากกินบ้าง
มาแล้ว
เนอะ
อร่อย ครับ
โอเคไหม ร้านนี้ ร้านไฮ นี่ น้ำซุป4ช่องกันจุกๆปะ มีสาขาที่ไหนบ้างนะ
เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เซ็นทรัลพระรามเก้า แล้วก็มีภูเก็ตมีอะไร
อ๋อ แต่ว่านี้มันเรามากินที่เชียงใหม่นะคะ ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่ ชอบในการบริการนะคะของน้องๆ นี่นะคะ เมื่อกี้แกะไปละ เนาะเขาให้น้องมินอาด้วยดูสิ ทางร้านบริการดีมาก เอา <laughs> แต่น้องมินอานั้นทำตก นี่เดี๋ยวมาทำให้ดูป๊าป๊าทำให้ดูหน่อย ป๊าป๊าทำให้น้องมินอาดูหน่อย
ไก่ ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเลือกไก่ให้
อันนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวรบกวนเซ็นให้หนูนะนิดนึงค่ะ
ได้ครับไก่ ไก่อ๋อไก่ตก
น้องไม่กลัวนะคะ
น้องไม่กลัวค่ะ น้องไม่กลัวต่อสิ่งใด
ใบเสร็จเจ้า
ครับ
อันนี้ขอบคุณมากนะคะ
เขาให้หนูเขาให้หนู
ได้ค่ะให้หนูกลับบ้านเลยนะคะ
ขอให้ขอให้ อ่ะ
ปะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไก่จะกินน้ำซุปเหรอ
ไก่ตก
<laughs> ปะ
อันนี้ให้น้องเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
เอาเดินตามที่ไหนครับ
ไปเดินตามพี่เขาไปค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะครับ
ได้ไก่ด้วยดีใจ
ด้านหน้าขนมก็มีนะคะหยิบได้นะคะ
ผมกินไอติมหมดจะกินไอติมเลย
เขาจะกินไอติม ไป
เอาไก่ตายเลย
ไก่ค่ะหยิบไก่
ไก่ด้วยเอา ไก่ด้วย
อันนี้อยู่เชียงใหม่นะคะหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด
เอาโป่งไหมลูก เอาโป่งไหม เอาไอติม เอาติมไอ้ถ้วยแบบนั้นดีกว่าลูกปะ อันนี้ละลายเร็ว
เอาไปสั่งถ้วยไหมคะมีไว้เลยช็อกโกแลตแล้วก็มะนาวแล้ว
ปะ นี่นะคะ ได้มาแล้วสีสวยไหมอ่ะ น่ารักมากอ่ะ ประทับใจอ่ะ บอกเลย ปะเดี๋ยวเราไปปริ้นรูปต่อเขามีต่อ นี่นะคะ นอกจากเล็บแล้วเรายังต้องนี้อีก โอ้โห มันสุดจริงๆ ร้านนี้
นี่โทรศัพท์ ทำใน Facebook อ่ะ
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องเฟซ รอรูปอยู่นะคะ รอรูป มีเจ๊คนนึงมาเราก็คิดว่าจะได้หลายรูปนะคะ แต่ปรากฏว่าเราได้แค่ คนละรูปเขาไม่ยอมบอกก่อนอ๋อโอเคอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งไม่ต้องเห็นเด็ก โอเค ตอนนี้นะคะรูปก็จะตกมาแบบนี้เลยปุ๊บ เรียบร้อยเราได้รูปแรกมารูปนี้ ในระหว่างนี้นะคะพวกเราก็ยืนรออยู่นะคะ นี่นะคะนี่ค่ะ เครื่องปริ้นนะคะ ก็โดยรวมนะคะร้านนี้นะคะ Hidilao นะ Hidilao นะคะ ก็ให้คะแนนเต็ม10ไปเลยเพราะว่าได้ทั้งทาเลย แล้วได้ทั้งลูก แล้วก็ได้ทั้งกินไอติมหลายอย่างมากมายมากมีแถมได้ตัวน้องกุ๊กไก่มาอีกนะคะให้น้องมินอาโอ้โหประทับใจจริงๆนะคะ ก็ นะคะ เมื่อกี้นะคะเราก็ต้องบอกก่อน ว่าเราหมดไปเท่าไหร่นะเมื่อกี้
930 กว่าบาท
930 กว่าบาทอะคิดดูเจ๋งมากนะคะแล้วก็อาหารก็โอเคนะอร่อยนะแล้วก็ชอบน้องกังฟูอะน้องกังฟูน่ารักอะ โอเค ก็ ชอบกดไลค์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรานะด้วยนะคะ ช่อง kidruk Channel เย้